สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ คุณจะเป็นใครก็ตามเกิดภายใต้ สิบสอง นักษัตร องค์ไหนหรือ สิบสอง นักษัตรตัวไหนก็ตาม ถ้าคุณสามารถนำจุดเคล็ดลับของนักษัตรนั้นออกมาใช้และปฏิบัติ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้โดยง่ายไม่ยากเลย สำหรับคนที่เกิดปีหมู ปีหมูเป็นธาตุน้ำ แต่น้ำหมูนั้นดูอ่อนโยน แต่ภายในแข็งกร้าวและค่อนข้างดื้อรั้น แต่มองยากมองไม่ค่อยออก ฉะนั้นหมูอุปนิสัยของเขาเป็นน้ำแรงน่าเกรงขามนะครับ เป็นคนที่ร่างกายกำยำตัวใหญ่ ไม่อ้วนท้วนก็กล้ามบึกบึนเลยครับ เข้มแข็งดูเป็นคนจิตใจดีการงานไม่เรียบง่ายเท่าไหร่ การงานไม่เรียบง่ายนะครับ คือวุ่นวาย มีเสน่ห์จริงใจแต่ดื้อรั้น นะรักสวยรักงาม แต่รักธรรมชาติ เป็นคนไม่ปรุงแต่ง รวมถึงการแต่งตัวสบายสบาย ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม เป็นคนอ่อนโยนเมตตา ฉะนั้นถ้าเราเห็นหมูไหนแต่งตัวเวอร์ นั่นล้ำเส้นไปแล้วนะครับ แปลว่าไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ทำร้ายผู้อื่นใจกว้าง พร้อมที่จะให้อภัย ฉะนั้นหมูโกรธคนต้องพร้อมอภัย อย่าบีบคั้นให้จนตรอกนะครับ คนเกิดปีหมู มิฉะนั้นมันจะลุกขึ้นมา เหมือนหมูจนตรอกครับ สู้ยิบตา นะชอบอยู่อย่างสง่าผ่าเผย ชีวิตจริงไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่นินทาคนลับหลัง และไม่ชอบทำร้ายใคร ซื่อสัตย์ ฉะนั้นถ้าหมูที่นินทาลับหลังนั้น ไม่ใช่หมูตัวจริง <laughs> อ่อนโยนน่าสนิทสนม คำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้อื่น รูปโฉมสง่างาม รักศักดิ์ศรีรักเพื่อนฝูง ประสบการณ์มากมายครับ ใครมีปัญหาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และจะไม่ได้รับการตอบแทน เขาเรียกว่าทำบุญศูนย์เปล่า คนเกิดปีหมูมักจะเจอนะครับ ถึงใครจะถูกเหยียดหยามก็ไม่สนใจ จะเอาตัวรอดได้ด้วยตัวเอง มีอารมณ์รักสุนทรี มองโลกในแง่ดี รักใครรักเลยนะครับ เขาเรียกว่ารักประเภท หัวชนฝาเลยครับ แต่หูเบา <laughs> สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องใหญ่ๆให้เล็กลงได้ จากเล็กไต่เต้าขึ้นสูงสุด ด้วยความพยายามของตัวเองนะครับ นี่คือหมู ฉะนั้นคนเกิดปีหมูทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับธาตุน้ำน้ำมันเคลื่อนไหวไปตลอดเราคิดว่าถ้าเราไม่อยู่นิ่ง กระตือรือร้นตลอด อาชีพที่เคลื่อนไหวตลอดขนส่งนะครับ วางตั้งไว้หรือเป็นนายหน้าไปติดต่อพบปะเจรจากับใครก็ตาม เป็นนักการเมืองก็ติดต่อกับคนเยอะนักการทูตนักวิจารณ์ บริษัทท่องเที่ยวทัวร์มัคคุเทศก์นำเข้าส่งออกประมง ขายสัตว์น้ำร้านอาหารภัตตาคารเครื่องดื่มเบียร์บาร์คาราโอเกะไนท์คลับห้องเย็น coffee shop ขายกาแฟธุรกิจกลางคืน ร้านซักรีด ย้อมผ้าบัญชีการเงินการธนาคาร เงินทุนและหลักทรัพย์ แต่คนเกิดปีหมูมักจะได้แฟนต่างแดน ไม่ต่างประเทศก็ต่างถิ่นต่างอำเภอ นะแล้วมักจะเป็นคนที่มีความรักแล้วพบกันครั้งแรกจะไม่สมหวังก่อนครั้งที่สองถึงจะมาครั้งแรกทำให้เสียวแล้วเลี้ยวกลับไปก่อนนะมีเสือเป็นคู่รักจะมีความสุข เที่ยวกันทั้งวันเหมือนกัน นะครับมีกระต่ายเป็นเพื่อน แล้วกระต่ายเพื่อนนั้น จะเหนี่ยวนำความรู้ความสามารถเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ถ้ามีแพะล่ะครับอำนาจหน้าที่คนเกิดปีแพะจะเกื้อหนุนให้คนเกิดปีหมูนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกล จนรุ่งโรจน์ได้ นี่คือทั้งอุปนิสัยและทั้งอาชีพของคนเกิดปีหมูครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ